ราคาถูกที่สุดนะครับในบริษัทเพชรยนต์แล้วสำหรับ Mitsubishi Mirage คันนี้นะฮะราคาเพียงแค่ 119,000 บาทเท่านั้นนะฮะใครที่มีงบประมาณแสนต้นๆ อยากได้รถไว้ใช้งานสักหนึ่งคันเล็กๆ น่ารักประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับมาเลยนะมาดูในคลิปนี้ได้เลย รถเพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆยังไม่ได้มีการปรับสภาพ ยังไม่ได้ล้างสีมาดูคลิปนี้จะได้เห็นเลยว่าวันแรกเข้ามาเป็นยังไงบ้างคันนี้ผิวพรรณเดิมสวยนะครับมาเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้รถปี 13 นะครับ 119,000 บาท ซื้อสดรับรถกลับบ้านได้เลยสำหรับคันนี้นะฮะก็มีหลาย ๆ ส่วนที่ผมจะต้องทำการเปลี่ยนให้นะครับผมไม่ได้ขายตามสภาพ มีการสปาเก็บสีนะขัดเคลือบสีสปาภายในทุกอย่างให้หมดนะครับแล้วก็ฟิล์มหลังเสื่อมสภาพแบบนี้เปลี่ยนให้นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาแล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับพาพี่ๆมาดูก่อนว่ามีเข้ามาแล้วสำหรับคนที่มีงบประมาณแสนต้นๆอยากได้รถไปใช้งานแอร์เย็นเพลงเพราะมีมาให้1คันตรงนี้นะครับก็ใครที่สนใจหรือว่ามีงบประมาณประมาณนี้อยู่นะฮะอยากได้รถไปใช้งาน มาดูในคลิปนี้ได้เลยนะ สวยขนาดไหนมีตรงไหนต้องเก็บงานบ้างมารับชมได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tae Yaris นะครับ อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มากับยาริสนะ แต่ว่าผมมีรถเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ราคาเนี่ยต้องบอกว่าสบายกระเป๋ามาให้ดูสักหนึ่งคันละกันนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาสุวินทวงศ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจจะเห็นว่าด้านหลังตรงนี้ยังก่อสร้างไม่ค่อยเสร็จดีนะฮะก็จะเป็นโซนของช่างเนาะด้านหลังตรงนี้แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ที่ผมมายืนอยู่ จะเป็นโซนที่เป็นรถเข้าใหม่นะครับนี่ด้านหน้าตรงนี้กับด้านหลังเป็นรถเข้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็คันนี้เป็นหนึ่งในที่ อยู่ในโซนรถเข้าใหม่ด้วย แล้วก็ราคาต้องบอกว่าดีที่สุดในโซนนี้ ผมพาพี่ๆมาดูคันนี้ก่อนเผื่อใครที่มีงบประมาณไม่สูงมากนะครับวันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi นะครับ Mirage นะฮะ 1.2 GLX คันนี้ปี 2013 นะฮะ ราคาค่าตัวคันนี้ผมเปิดอยู่ที่ 119,000 บาทเท่านั้นนะครับ 119,000 บาทนะฮะ ใครที่มีงบประมาณแสนต้นๆ อยากได้รถเล็กๆ ไว้ใช้งานนะครับ ขับเคลื่อนแบบคล่องตัวแล้วก็ประหยัดน้ำมันเนี่ย มาดูคันนี้ก่อนได้นะฮะ เดี๋ยวพาดูรอบคันสักหนึ่งรอบแล้วกันคันนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง รถเพิ่งเข้านะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแจ้งก่อนนะฮะ บางท่านมาดูแล้วบอกโอ้โหไฟหน้าเหลืองเชียวนะฮะมาถ่ายขายได้ยังไง รถเพิ่งเข้านะครับ ผมยังไม่ได้ปรับสภาพให้แล้วก็ผมไม่ได้ขายตามสภาพ ในราคา 119,000 บาทนี้นะครับ ผมมีการปรับสภาพให้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าผมขัดให้นะครับ รอบคันผมเก็บงานเก็บสีให้นะครับ แล้วก็มีขัดเคลือบสีสปาภายในให้ด้วยนะครับนี่ด้านหลังตรงนี้ มีร่องรอยสีผุพองมานิดหน่อยตรงนี้ผมเก็บงานให้หมดเลยนะครับวันที่พี่ๆมารับรถเนี่ยคือรถสวยใหม่เอี่ยมเลยนะครับผมจัดการเก็บให้หมด แล้วก็รวมไปถึงตัวของเหลวด้วยเปลี่ยนถ่ายให้ผ้าเบรกดูให้หมดทุกอย่างได้เลยว่ามารับรถเนี่ย119,000 บาทนะครับรับรถไปขับใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันเลยว่าคันนี้มีจุดไหนที่ผมต้องไปเก็บงานเพิ่มเติมบ้าง แล้วก็ภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะครับขอย้ำอีกรอบหนึ่งคันนี้เป็น Mitsubishi Mirage นะครับ 1.2 GLX นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 200,000 โลนะครับ200,000 หลักพัน เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับมาลง detail กันนิดนึงดีกว่า คันนี้เข้ามาเป็น body สีบรอนซ์เงินนะครับ สีโทนสว่างเลย แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับ ตัวโครมเนี่ยอาจจะมีขุ่นเหลืองบ้างนะฮะ เรื่องปกติเนาะ รถก็อายุ 10 กว่าปีแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขัดให้นะครับ ก็ไฟหน้าใสๆเลย ตรงนี้จัดการให้ได้เรื่องเล็กนะครับ ในส่วนของผิวพรรณด้านหน้านะครับ ก็ฝากระโปรงเดิมๆนะฮะ มีรอยหินดีดมาบ้างนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยแบบนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ ส่วนของกันชนหน้าตรงนี้ก็ต้องเก็บงานเพิ่มเติมนะครับ มีรอยร้าวมาหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะว่ารถเพิ่งเข้ามาผมยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ แต่ว่าในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเอามาดูตัวล้อกันหน่อยคันนี้มีการเปลี่ยนล้อมานะครับ งานอะไรไม่รู้นะผมไม่ทราบจริงนะ ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นล้อเบานะ เป็นของเป็นโฟฟอร์มนะครับ ตรงนี้ก็เป็นล้อเบาแหละ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจากค่ายไหนนะครับ ประมาณนี้สำหรับลายล้อนะครับ ยางเนี่ยรัดมาเป็นปี 2024 นะครับ ยางเป็นของเลนโซนะฮะแม็กเนี่ยลายคล้ายเลนโซนะ แต่ว่าหมุดไม่ใช่ หมุดเป็น RSD นะครับ ก็ให้พี่ดูประมาณนี้แล้วกันนะฮะว่าล้อมีการเปลี่ยนมา ครับดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ช่วงล่างต่างๆนะครับ มาทดลองขับได้นะฮะนี่ช่วงล่างผม warranty ให้นะครับว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับ มาดูส่วนถัดไปกันบ้างที่ผมต้องเก็บงานให้กระจกนะครับ มีรอยร้าวมา นี่เห็นไหมแจ้งให้ทราบก่อนเลย ผมเปลี่ยนให้นะทั้งบานนะครับ ยกบานเลยก็ให้พี่มาดูคลิปนี้ก่อนจะได้สบายใจกันเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้พี่ๆมาอาจจะเห็นว่ากระจกบานหน้ามีการเปลี่ยนแล้วบางท่านสงสัยว่าเออทำไมถึงเปลี่ยนกระจกนะ ก็มาดูในคลิปนี้ได้เลยนะรถไม่ได้ชนหนักมานะครับ มีรอยร้าวมาเฉยๆนะฮะแต่ว่าเวลาเปลี่ยนเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนยกบานอยู่แล้วเพราะว่ามันซ่อมไม่ได้นะฮะรอยค่อนข้างยาวนะฮะนี่รอยร้าวค่อนข้างยาวแบบนี้เลย ต้องเปลี่ยนยกบานนะครับ ถัดมานะฮะเส้นสายตัวรถด้านข้างก็ถือว่าสวยงามนะครับ ไม่ได้มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใด ภายในตัวรถนะครับ แผงประตูคุมโทนเป็นสีดำรวมถึงภายในด้วยนะครับ มาเป็นเบาะผ้านะ นั่งนุ่มๆ สบายๆ 119,000 บาทนะครับ ใครหารถในงบประมาณนี้นะ ผมว่าดีกว่าตากแดดตากฝนนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะสบายแน่นอนนะครับ นี่ ด้านหลังก็มาเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะครับ มาเป็นเบาะผ้า ปึ๊บอ่ะโครงสร้างเนี่ยผมรับประกันให้ไม่ต้องห่วงนะครับ มาดูด้านท้ายนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เก็บข้าวเก็บของได้เยอะไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆนะ บางแสนพัทยาแบบนี้ผมว่าสบายๆเลยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ไล่ดูรางน้ำด้านหลังสักนิดหนึ่งนะครับ รอยสปอตต่างๆนะครับ สวยงามชัดเจน หัวน็อตด้านหลัง ตัวนี้เดี๋ยวผมจัดการสปาให้ทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงอ่ะไฟท้าย part เดิมนะครับจากสแตนเล่ด้านขวา ด้านซ้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนนะครับ ฟิล์มหลังตรงนี้เสื่อมสภาพมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะ ฟิล์มเปลี่ยนให้ ใครอยากได้ประมาณไหนก็จริงๆฟิล์มผมยังคงไว้แบบนี้ก่อน เพราะว่ายังไม่รู้ว่าใครจะได้มาเป็นลูกค้าเป็นเจ้าของคันนี้เนาะเราต้องรอถามลูกค้าก่อนว่าใช้งานแบบไหนนะครับ อยากได้ฟิล์มมืดหรือว่าสว่างแบบไหนตรงนี้ผมเปลี่ยนให้ฟรีเลยรอบคัน ก็ใครที่สนใจหรือว่าทักเข้ามาจองเป็นเจ้าของเนี่ย แจ้งได้เลยว่าอยากได้ฟิล์มประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมติดให้นะครับ รอบคัน 60 หรือว่า 60 40 แบบนี้แจ้งได้เลยนะครับ ด้านหลังสภาพสวยเดิมเบาะผ้าไม่มีปริแตกขาดนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในนิดนึงดีกว่า แผงประตูกระจก 4 บานนะครับ ออโต้เฉพาะคนขับนะ ที่เหลือเป็นไฟฟ้าปกตินะครับ แล้วก็ตัวเบาะภาพรวมถือว่าสวยสมบูรณ์ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ปรับเลนส์ก็เป็นไฟฟ้า อ่ะเดี๋ยวติดเครื่องดีกว่า อ่ะชึ่งเดียวติดนะฮะเครื่องยนต์ก็ฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ดีไซน์มาตรวัดเรือนไมล์ประมาณนี้นะ เลขไมล์29,000 โลนะครับ แล้วก็ตัววิทยุนะครับ FM AM ตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ มีช่องเสียบสาย AUX มาให้นี่เปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนสำหรับด้านในก็ถือว่านั่งสบายมากนะ เบาะผ้านะครับ เบาะก็ตัวไม่ได้เล็กมากด้วยนั่งสบายนะครับ ตัวปีกเบาะเขาจะไม่ได้โอบมาก คนที่มีสรีระรูปร่างใหญ่ ผมว่านั่งได้เหมือนกันสบายๆเลยครับ 119,000 บาทนะฮะได้รถแบบแอร์เย็นเพลงเพราะนั่งสบายนะครับ ฝากไว้ด้วย คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพเนาะถ้าเกิดปรับสภาพเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ได้รับชมกันอีกรอบนึงก็แล้วกัน รับรองว่าสวยขึ้นกว่านี้อีกเป็นกองแน่นอนนะฮะแต่ว่าผมว่าคันนี้อยู่ไม่นานนะ เพราะว่าใครที่มองหารถงบประมาณประมาณนี้แสนกว่าบาทนะครับ มีคันเดียวเลยสำหรับตัวมิตซูนะครับ มิราจคันนี้มาเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนิดนึง ไปแบบรวดเร็วนะฮะ เครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆให้แบตเตอรี่เช็คให้เปลี่ยนให้นะครับฝาหน้าตรงนี้น็อตเดิม นะครับรถไม่มีชนหนักแน่นอนพี่ๆเข้ามาดูได้เลย นะครับ ถ้าเกิดตัวรถมีการชนหนักเนี่ย ผมยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับคานหน้าเดิมๆแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่มองหารถแบบงบประมาณไม่สูงมากนะครับ Mitsubishi Mirage คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน 1.2 GLX นะครับ ปี 2013 ราคาค่าตัว 119,000 บาท ใครสนใจโทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลย 0816563625 โทรหรือ add ไลน์มาก็ได้สำหรับวันนี้ผมเต้ประยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ